ตอนที่54บอกมาโจเซฟอยู่ที่ไหน เจ้าชายอีโน่โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าเป็นทาสที่ต่ำต้อยจะไปรู้ที่อยู่ของเจ้านายได้อย่างไรกัน เฮ้อ พวกแกต่างก็รู้ดีว่านี่เป็นร่างแปลงของโจเซฟ แล้วจะไม่รู้ที่อยู่จริงๆของเขาได้ยังไง ข้ามีความอดทนจำกัด หากยังไม่พูด ก็อย่าโทษที่ข้าจะลงมือ อ้า ข้าบอกแล้ว เจ้าชายโปรดไว้ชีวิตด้วย นายท่านหลบอยู่ในสภาแวมไพร์เขาบอกกับข้าด้วยตัวเองเลย สภาแวมไพร์งั้นเหรอ เป็นสถานที่ที่ผู้อาวุโสแวมไพร์13ตระกูลอยู่นี่นะ ใช่ นั่นเป็นสถานที่ของพวกผู้เฒ่าหนังเหนียว โจเซฟฉลาดมาก ได้เผื่อทางออกไว้กับตัวเองแล้ว คาดไม่ถึงว่าเขาคิดจะให้สภาปกป้อง งั้นตอนนี้จะทำยังไงล่ะ กังวลใจ อะไรจะทำยังไง เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวพวกผู้เฒ่าหนังเหนียวในสภางั้นหรือ เจ้าชาย ข้าก็บอกไปแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอน โปรดปล่อยข้าเถอะ ออสติน เจ้าหมดประโยชน์แล้ว ฆ่าทิ้งซะ ครับเจ้านาย ข้ารู้อยู่แล้วว่าพวกเจ้าต้องฆ่าข้าแน่ คิดจะฆ่าข้า คิดจะฆ่าข้า งั้นข้าฆ่าพวกเจ้าก่อนแล้วกัน เจ้าทาสแวมไพร์คนนี้ เมื่อตะกี้คิดจะลงมือ แต่แสดงได้แย่มาก เฮ้อ ทาสแวมไพร์โดนนายควบคุมเอาไว้ เขาหักหลังโจเซฟไม่ได้หรอก ดังนั้นโจเซฟจึงตั้งใจบอกว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน พรางทันพวกเขาไงล่ะ โจเซฟคิดว่าเจ้านายคงไม่กล้าไปสภาแวมไพร์ จึงคิดจะทำให้ท่านถอยไม่ล่าถอยไปทำความลำบากให้เขาหรือครับ ไม่ใช่ เขารู้ว่าข้าไม่กลัว ทั้งยังหวังให้ข้าไปด้วยซ้ำ เพราะเขาอยากอาศัยพลังของสภาฆ่าข้าไง งั้นเกรงว่าเขาคงได้แต่เพ้อเจ้อแล้ว เพราะเขานั่นแหละที่จะต้องตาย ใช่ ใช่แล้ว พวกผู้เฒ่าหนังเหนียวในสภาแวมไพร์ก็ดีแต่ปากมากแก่แล้วแก่เลยอยู่ภายในตระกูลแวมไพร์ไปวันๆ ข้าคิดจะสังหารพวกเขาตั้งนานแล้ว งั้นพวกเราก็ออกจากที่นี่กันเถอะ อีโน่ อย่าเพิ่งรีบร้อนก่อนที่จะจัดการกับโจเซฟ ข้าจะจัดการเรื่องระหว่างเราก่อน เจ้านาย พวกเรามีเรื่องอะไรที่ต้องจัดการหรือครับ ข้าก็เชื่อฟังเจ้านายมาตลอด เชื่อฟังงั้นหรือ คำว่าเชื่อฟังของเจ้าคือกดข้าไว้กับผนัง แล้วกัดข้าอย่างป่าเถื่อนงั้นหรือ